จนนอนจอเนาะ
สวัสดีจ้ามื้อนี้ลูกอีสานบ้านนาสิพามาผัดเผ็ดปลาไหลมื้อนี้สิผัดแบบบ่ต้องทอดเผ็ดปลาไหลผัดเผ็ดปลาไหลสดเดี๋ยวไปเบิ่งเครื่องปรุงว่าเขากำลังเฮ็ดอยู่เชฟเชฟเชฟเครื่องปรุงมีหยังแหน่เชฟ
ตะไคร้หัวข่าใบมะกรูด
ตะไคร้หัวข่าใบมะกรูดกระเทียมแต่กระเทียมหัวหอมแต่
เอ๊ะ
อืม
เอาวัดไปกับพ่อสามต้น
เยี่ยมสามใบ
แต่เขาว่าท่านได้ไปเก็บ
โอ้เก็บที่หลังไว้ก็พอ บ่เฝ้า
เกลือสั่นว่า นิดหน่อยพริกแห้งที่ขาดบ่ได้ก็ปิดขวนวะ
มันมีเด็ดรุ่นนะ
พริกแห้งบ่ปิดขวนพี่น้อง
ขาดอย่างเดียว
หยังพริกไทย
เดี๋ยวมันจะขาดอะไรสักอย่างนะ
เหล้าขาวแต่
<laughs>
ออกไปบ่ได้ฝนตกเจ็บทางเปียก
ตามไป <laughs> เดี๋ยวใส่บัตรไป
บ่มีเงินเพิ่นว่าพี่น้อง
ยังไงวะ
ยังไหมไม่ต้องไหมเลย
กินตัว
ซึ่งว่าอะไรก็บ่ไหม
อึ่งอีโมตัวหนึ่งฉันจับมาไว้นั่น
ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้อึ่งเผา
ก บ มีตัวหนึ่งก็อึ้งเขา
อึ่งเผาไข่เต็มห้องเลยจะไปขุดมาเอาเสานี่
เอ๊ะเอ๊ะมาแล้วมันซื้อถุงในซองไว้นี่เอ๊ะ
จะไปซื้อตอนนี้ก็ไปตัว
เขาใครเข้าบ่ล่ะ
ขายพุทธ มาขายอ่างคือผมน่ะ
ฮะ
มาขายอ่างคือผม มาขายเด็ดเสียอะไรของฉันจ้ะ
เดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนเขาตำแดกไก่แดกไปคือว่าซ้ำนี่
ใกล้แล้ว
บ่
เราต้องไลฟ์แหละ
ยังก่อน
คันว่าเงินบ่ทันมีจักบาทสิคืออยู่คันว่าเขาบ่ขายพ่อแม่ ออกไปขายอยู่หรอมื้อเช้า
ถุงใส่เข่าเพิ่นแต่
เออนมเขาพอดีนม
ข่อยว่าสิหยิบข่อยเดี๋ยวข่อยปิ้งอึ่งกันข่อยสิหยิบบาท
นี่พี่น้องซับแล้วแล้ว นี่วันนี้เฮาสิไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด เฮ้ย
อันนี้บ่เตรียมบ่พี่ เตรียมปรุง
นี่ หม้อกระทะใส่น้ำมันหมู
โอ้ลืมตำมาใส่นะ
เนี่ย
ตรงนั้น
พริกแกงโอ้มันบูดแล้วมั้ง
สูงของไว้ดอกฝีมือดีกว่า เยอะแยะ
นี่
รสดีไปเถอะวะ
ดีเลย ผมคิดรถมาด้วย
พอ
พี่น้อง อันนี้ก็สิใส่ พริกที่โขลกไว้ลงกระทะว่าซั่นว่า
บ่แดงก็หูอื้อเด้อพี่น้องเอ้ย เดินเข้ามาทักทาย อ๋อ
คั่วให้มันหอมจ้ะ อันนี้บ่ต้องทอดให้มันกรอบใช่ไหมเอาสดๆเลย
บ่มัก
มันมีสองสูตรกะเถาะ
มีสองสูตรนะสูตรไผสูตรมัน ทอดมันกรอบโพดกินยากลำบาก
มา
ดูดบ่แซ่บ ขามีบ่ใส่
ฮะ
เออขามีบ่ใส่เถอะดอก
บ่ได้เอามา
อื้อจะเฝ้ามันอย่างนั้น ให้มันเนี่ยมันเต้าแดงก่อน แกะมาให้นะ
มันสุกง่ายบ่
หลัง รถเติมเนาะ
บ่ มันบอกว่าขัวไว้ให้แน่ว่าซั่นพี่น้อง ขัวให้เพิ่นก่อน
เลย
หอมเด้พี่น้อง หอมหอม ได้กินบ่พี่น้อง ได้กินบ่จ้า กินอยู่นี่หอมหอม เนี่ย พอ ปลาไหลสุกแล้วเบาไฟน้อยหนึ่งพี่น้องเพิ่นว่า หยอดน้ำลงไปน้อยหนึ่งเพิ่นว่า ปรุงติบัดนี้
ปรุง
ยังรสดี
รสดี
ใส่รสดีลงไปเพิ่นว่า
ยายชู
นี่ก็ยายชู
โอ้มันจะเดียน
น้ำปลาตาหน่อไม้ อย่างนี้
ซอสหอย
ซอสหอย
ตบท้ายด้วย
พริกไทย จุ๊ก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 
พอมันจะออกห่อนปาก
หอมพี่น้องหอม
น้ำมืดนี่เพิ่นมาปรุง
ให้น้ำบกก่อนใช่ไหม เพราะน้ำบกแล้วเอาอย่างใส่ไป ใบกะเพรา
ใบกะเพรา
อ๋อ โอเค วันนี้ก็สิรอให้ น้ำบกก็ซั่นพี่น้อง แต่สิเอามาใส่ใบกะเพราเขาถึงเบิ่งที่ตอนน้ำบกจ้ะ
มื้อหนาก่อนพี่น้องกันเขา
ใส่ใบมะกรูดลงไปสักหน่อย
พอครับบัดนี้รอเวลา
เอาไว้หน้าน้ำบกว่าซั่นพี่น้องเดี๋ยวสิมาใส่ใบมะกรูด โอ้ใส่ใบมะกรูดเป็นใบกะเพราโอ้เป่าผิดค่ะ
ใบกะเพรา
<laughs> นี่ เดี๋ยว เราก็สิรอให้น้ำบกเราสิมาเบิ่งตอนเป็นใส่ใบกะเพราจ้ะ นี่ใส่ใบกะเพราน้ำแห้งแล้วบัดนี้ใส่ใบกะเพราลงไปแล้วพี่น้อง ใส่ใบกะเพราลงไปแล้ว เป็นข้างจนว่าน้ำมันงวดใส่ใบกะเพราขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ ต้นหอมโรย นิดหน่อยเพิ่นว่า พี่น้องเป็นตากิน
เพราะว่าใส่หลายบ่ได้ครับมันบ่มี
ฝนตกออกไปเอาบ่ได้พี่น้อง เนี่ย
โอเคแล้ว
แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า ไอ้ผัดปลาไหล ของทีมงานลูกอีสานบ้านนาค่ะ ขอบคุณค่ะที่ชมคลิปอย่าลืมกดติดตามลูกอีสานบ้านนาในเด้อจ้าสวัสดีจ้า